เสียแดงแล้วมันได้ยังอีก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา กินนั่นข้าวแลงกินนั่นนี่เล่นเฮียนอา มาอั่น เว้าเรื่องเลข อันคลิปอันคลิปถ่ายไว้ฟังเลขกัน อันเว้าบ่ทันได้จบอยู่อันฟ้อนใส่ ถือเลขแล้วฟ้อนใส่บัดนี้อวยไปหากล้องละ กล้องละเบิดไฟแล้ว เลยบ่ได้นั่นพี่น้องคือสิว่าดอกแม่นลงคลิปนั่นไปแล้วลงไปแล้ว
จับ กินที่เสีย
เวลาที่
เลือดหัวอยู่ผู้เดียวเนาะ
ลง ลงไปอั่นแล้วก็
ว่านั่นอย่างนี้ ว่าคนไม่ได้ล่า
ไปฟังเลขไปฟังเลขอยู่คนเดียวพี่น้องแบบ บาดนี้ฟังเลขอันนั้นก็บ่ได้กลับ ก็ไปถืออันนั้นอยู่ถือลอตเตอรี่สามใบอยู่ถือ ถืออันนั้น ถือ โต
นั่นเนี่ยได้ยินเนี่ย
อิหยังกันล่ะ
นั่น
ท้ายคือต้นอิหยังก็เอิ้น โตขึ้นต้นแหม เลขหน้าบ่ เลขหน้าเออเลขหน้าสามตัว
หน้าสามตัว
สามใบ กันเลขซื้ออัน ซื้อเลขอันนั้นอีกสองร้อยเอากับฟ้อน
อยู่ได้ก็ว่ามาไหนยามไหลบ่อยใจให้เนาะ
กับฟ้อนอยู่ผู้เดียว ฟังเลขผู้เดียวฟ้อนผู้เดียว <laughs> ว่าแม่นนั่น อันคันแม่นออกอันสี่เก้านั่นถือ
อำ
ฟัง
หลายพี่น้อง
ว่า
อำอำผมเรียน
อันเว้าให้น้ำเด้ อย่าเชื่อยานจะเอาหลายเถอะ
ย่านจะให้ใจดีให้นี่อำเนี่ย ถึงนั่นนั่นเรื่อง
<laughs>
บ่จัก
ใส่แต่นี่ให้ผัวพี่น้องเอ้ยบ่ถือจักเที่ย
บ่จัก บ่จักว่าถือลอตเตอรี่
ซื้ออันนับเจ้าใดก็หักเอาแต่เงินอันเมียนี่อันผู้ขาย หักเอาแต่เงินผัว
เอาแต่เงินเมียก็เมียถือเนาะ ผัวบ่ถือ
ใส่แต่นี่ให้ผัวอยู่เพราะปานนั้น
เนี่ยแต่นั่นนั่นหลายเว้าให้ฟังแหน่
มันบ่ถือเนาะ เขาบ่ถือไปใจหักเนาะ
อักไว้หลายนั่นน่ะบ่บอกจักเที่ยว่าเอา
โอ้ยอันจังใดคือจังอันหวังบ่มีคักแท้ซั่น
ถือบ่ทุ่มซื้อหรอก
นั่นล่ะก็ว่าบ่ถือ
นั่นล่ะดวงบ่มี
สามแปด
เลขอันนี้ดวงดีทีเด้อพี่น้องจังได๋ผู้ใดถือเลขน่ะถือว่าบุญหลายแต่ว่ายามกินก็คือกันล่ะว่ายาม มันนั่นเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องมันมักมันอยากฟังอยากลุ้น
ไปเด้อถือเรียนต่อกัน
คือยายถูกจับอันอยู่ในคลิปมันล่ะ <laughs> ลูก ลูกอันแจ้งจับว่าซื้อหวยเก่งหลายเอามาจับ
ถือบ่ถือเด้อแต่มันถือ
ยายก็ยังบ่หลาบอยู่ลูก ตั้งเว้าไทยตั้งเว้านั่นหัว
ที่บ่กล้าห้ามลูกเลยธรรมดานะมาจับดิ
<laughs> ลูกก็บ่กล้าห้ามแม่ก็เทิงเอาตำรวจมาปลอมมาแกล้งแม่
ส่วนมากจะ ธรรมดาเขาจะบอกว่า บ่ซื้อแล้วบาทนี่นะวะ
อืม อันก็ว่ามักเล่น มักเล่นก็เทิงแม่ไปอยู่นำก็ตามใจ เอ้า
ป่านนั้นบอกว่าว่าจะบ่เช่าเด่นสิ
<laughs> ปัด พ่อใหญ่สุดเนาะผัวเล่นผัวเล่นไฮโลหลายเมียเว้าผิดเว้าถูกเนาะถือแสแล่นมาแหมถือแสแล่นมาว่าสิมาเอิ้นผัวผัวมันไปนั่งเล่นไฮโลอยู่
มันก็บ่เช่าเด่น
<laughs> อันมึงสิเมียหรือบ่เมีย มึงเว้าคือว่าสิเซาเล่น <laughs> โอ้คือว่าสิบ่เซาเล่น
อืม มาบ่เช่าเด่นนะ
คือว่าสิบ่เซาเล่นว่าซั่นเอ้าก็บ่เซาล่ะเฒ่ามันก็จังว่าได้เล่น <laughs> ผู้เมียเว้าผิดน่ะแหมว่าสิว่าคืออันมันคือว่าอั่นสิเซาเล่นว่าผัวว่าสิเซาเล่นแล้วเมียก็เลยแล่นถือค้อนมา
สูนแห้งแล้วน่ะจบ ไว้เป็นตัว ไว้เป็นตัวแท้
ถือค้อนมาอันเว้าว่าสิบ่เซาเล่น <laughs> เมียตอบกันคนเว้าบ่ท่องไหมพี่น้อง ห้วยข้อยก็บ่เซาแล้วเฒ่าจังว่าข้อยเล่นว่าซั่น <laughs> เว้าแล้วเซาฮอดศูนย์บ่เมีย <laughs> เอาค้อนมาไล่เจ้า
ไว้ขึ้นมาตัวนี้กันเนี่ย
<laughs> คือจังอันหนึ่ง เฒ่าจีหล่อน
ไว้ขึ้นมาตัวอีกแล้วนะ
เฒ่าหล่อนบ้านกุกโยนเด้
มาบ่อยากเขาที่ไหน
อัน เมียเล่นไพ่เนาะ <laughs> เล่นไพ่ตรงหน้าแลนนี่ไปขาเมีย <laughs> ไปฮอดบ่กล้าขาเมียไปเห็นมึงเป็นไงรุ่น <laughs>
ไว้เท่านั้นก็ตลก
เป็นจังไดเป็นจังไดรุ่นผู้เฮาอันแนมเบิ่งละเฮ้อบ่อันนี้ไปขาเมียคักๆว่าซั่นแล่นไปศูนย์พร้อมเด้ พากันนั่งเบิ่งอยู่
เจ้าบ่ เจ้าบ่ได้ยินเพิ่นสอนว่าขี้คร้านลงมือ
อะ <laughs> มาเว้าพื้นเมียเนาะผู้ลางคนว่าเมียบ่ลุกนึ่งข้าวอันน้ำก็อัน อันก็แม่น กูกูสิบ่คายมันกินอยู่ <laughs> เว้า
เพิ่นไปไสซุมื้อ
เว้าตลกกันมีเท่าหลอนนั่นหัวจนเก็บใส่โลดมานั่งนำ
ไปงานมา ไปงานมาไม่เอากวดโคกมาเจมึงมามึงบ่ได้ให้เจ
ถูกอันถูกเลขสี่งวดซ้อนแล้วไปพี่น้องเทละสามร้อยสี่ร้อย แต่ว่าก็ลงทุนหลายแน่อยู่ มันมันสื่อพ่อได้ฟังพ่อมักมวนพ่อได้รุ่นน่ะแหม เฮ็ด
อีกลอตเตอรี่อีก
เฮ็ดจังใดอัน
ไม่ใช่น้อยก็ถือกันได้ถือกิน
เฮ็ดจังใดลูกห้ามเท่าอันนี้ได้สี่แปดแล้วบ่กลับ
โอ้ย
ฮะกระดวงเล่าคือกันมัน
คือสี่แปด
ยายคนอ้วนเสียหญ้าอยู่หน้าบ้านไหมพี่น้อง กบตัวบักใหญ่ตั้งพี่ละสองมือ
นี่ยังไม่เจ้าบินนั่นแดง
บินสี่แปด คอยคือพ่อเจ้าเอามาให้
แดงแดงจื้อคืนมาแล้ว
อันบ่กลับแม้ว่ามันหลายโต
เพิ่นยังถ่ายไว้
ซื้อบินเดียวเลยก็พอแล้วเห็นบ่
ก็เลยบ่กลับ
เพิ่นยังถ่ายไว้ในนั่นอยู่
อืม
อัน
ถ่ายลงโทรศัพท์อยู่
อันสี่เก้านี่ข่อยฝันกับสองเก้าอันเจ้าแก่ว่าแต่เจ้าเจ้าได้หกสองมือรุ่นมากข่อยเลยมาฝัน
เมื่อคนหนึ่ง
กันนั่นล่ะงวดก่อนนั่น
วันนี้สามแปดแปดสามเนี่ยวะ
บาดนี้งวดนี้มัน พอก็มาอันนั่นเด้
ได้บินกันแดงจืดเลยจะสี่แปด
พอดีอัน
เออใส่ทุกตรง
ว่ามักเก้านี่ก็มักก็เลยอัน
ออกแปดสี่ลังเว้ย
จังไดจังบ่กลับเนาะ
บาทนี้ลุงพันบาทคำค่าน่ะแม่ไล่มานั่น ไล่มามีเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าสี่ ก็เลยซื้อเก้าสี่
โอ้ย ไล่เพิ่นจะบ่ไล่มามันบ่ถึง
ถ้ามันออกสี่เก้าได้หลาย
มันคือบ่มันอันเข้าตัวนั้นติ
มันเข้าเห็นบังเอิญเด้ สุเทียข่อยสิบ่ได้เปิดเบิ่งคลิปเพิ่นจักเทียน่ะแหม่ข่อยเห็นอันนั้น
ดวง
มา
ดวงกันสิถือ
เออคาดสิถูกซื่อๆคันสิถูกเฮ็
คันอันนั้นนั่นมัน
โอ้ย
ดจั่งใดก็ถูก
แม่งก็สิถึงบ่ค่อยได้บินแดงจืดเลือดสี่แปดแล้วก็
นั่นล่ะกันนั่นล่ะเขาเจ้าว่าแสดงว่าดวงนั่น
ซื้อกลับมันก็
มันเป็นแต่ซื้อบ่ข่อยก็
ปีนท้อง
นี่มันหยังลงนั่นน่ะมันแม่งบ่
คือกันนั่นแหล้ว
อีหยังลงในน้ำ
ฮะ ใบอัน
ข้อยก็บ่ได้ช่วยให้มันสะทบบ่สะทมซื่อๆ
นี่ กับบ่ทันโทมล่ะก็ซื้อ
บ่ทันท่วม
มันยัง
ไปพอได้อันนั่น
เอ้ยกระท่วมโอ้กะได้คักได้แน่ก็บ่กลับเนาะ
รักบ่เท่ามันสิไปโทษให้มันต้องติดคุกแล้วรักครับ
โอ้ ย คันออกสี่เก้าก็ได้อีกได้ซื้อซื้ออันนั้น
ทำไมเท่านี่เบิ่งมื้อน่ะ ไปเกียร์เอาเกียร์ไก่ก็เอาห้ำไปงัวแล้วแดงจืดเลือดอยู่เลือดแดง
ข้อยก็ แดงจื้อลื่นเอ้านี่ไม่เถได้บินอันนั้น
เอานี่ ของแท้มันจะเรานี่ได้อยู่หั่น
ข้อยก็
แน่นอน
ก็เลยมาคิดพ้ออั่น
มันเป็นสามแปดก็เป็นสี่แปดเนี่ยมันจะใส่ออกแปดที่โอ้ยโอ้ยเพิ่น
บ้านเลขที่อาเพิ่นสี่เนาะ
ฟาด ฟาดบ่กลับนะ
เพิ่นฝันนะ
อืมข้อยฝันว่าอั่น
ดู
ฝันว่าอั่นคน
โอ้ยถูกมากคันแม่นกล้าซื้อคือเขาเจ้าบ่พี่น้องแต่ว่าเบิดหลายอยู่
นี่
ข้อย
ซื้อ
แต่ว่ามันหันซื้อหลายไปหลาย
ข้อยมีแต่มักแต่สี
ซื้อคือจะเขาก็เถอะแต่ก็จะ
ซื้อตัวละ สองร้อยสามร้อยซื้อหลายเด้
เรื่องของความมั่นใจข่อยคักพวกข่อยซื้อตัวละห้าร้อยตัวละเจ็ดร้อยเนาะ
มันมันมัน ซื้อหน่อยตัวมันบ่มั่นใจ
ซื้อหน่อยตูม
อันนี้ซื้อหลายตัว
แม่นอยู่ซื้อหลายตัวมันยังเข้า
ถ้าซื้อลายแบบเขาก็ถึงเนี่ยอยากซื้อแบบบ่ย่านเสียเขาที่ห้าพันหกพัน
อัน ลอตเตอรี่เนี่ยก็บอกให้หลานเอาไว้ให้เด้อยู่กรุงเทพพุ่น
ซื้อตัวละพันเลยนะ
สั่งหลานไว้
อืม
ตรวจแล้วบ่
ตรวจแล้วเขาตรวจเขาก็บอกแล้วเขาท่านตรวจให้มื้อนั้น
มันก็บ่ตัวเดียว
ถือแก้ใบบัด เลขสามบ่
อันนั้น
โอ้ยามใดแต่กึกเนี่ยเถอะ
จะอำไป
เอา
ยากก็บ่ขอผู้ใดหรอก
บ่ได้ อำเด้ล่ะ ก็ถือก็ว่าถือ
นี่คือ
เอายกสามนิ้วก็ว่าสามใบนั่นเด้
ได้เรียนดอก ไม่อยากได้ขอได้เถอะ
ยกวันไหนยังว่าเลี้ยวเห็นอยู่
มันจะใบกันสิ เฮ้ย
แต่ของด้วยเด็กก็ที่ว่าได้ถือน้ำ
ก็ก็บอกขอ มันจะให้หรือบ่ให้บ่ดิ
ด้วยสมอง
ยากให้ก็ลูกนี่อันนี้
เอายากยังไงเจ้าของยากอยู่ เจ้าของมันนี่แม่ ลูกป่านเราสิไปขอเพิ่น
เอากะยกสามนิ้วให้อาเบิ่ง
ตาไปจะมา
เอา
เงินที่นี่ มันจะได้ยินก็เลยว่าถือลอตเตอรี่
เอาร้องเพลงร้องเบิ่งกันน่ะเพลงอันนั้น
มันลองบ่ออกดอกมันอำกันไปน่ะ ใบมืด มันจะตามอยู่ห้องเดียวเราไม่ฟังไม่ร้องโหฮานนี่
เอาร้องเพลงให้พี่น้องฟังอันว่าสิลงไปอันนั้นใหม่นั่นเพลงใหม่นั่น ร้องยักบาทก็ดู
มันบ่มีเศร้า
เอาบ่ต้องใส่ซาวเราตัวสดร้องเบิ่ง
มันหลอกบ่ออกดอกเลขผู้ถือ
พี่น้องอันอันนั้นเถอะเด้
จ้างแน่ผู้ถือเลขนั่น
เอากะจ้างอยู่กะสิมื้อเช้านี่ก็ให้ห้าร้อยอยู่
อ๋อห้าร้อยก็ไปให้ค่าเปี้ยงค่า
เอาเอาไรเอาร้องเพลง
เอาไปไล่นั่นร้องเพลง
อืม
ลองว่า
ผู้มีเพลงร้องนั่นแหม
ว่า ลองมันธรรมดาดู
มันสิเป็นตะมวนบ่ติ
จัง
มันสิเป็นตะม่วนบ่
จ้างแน่ผู้ถือเลขที่ลองด้วย
จ้างอยู่ร้องถ้าแม่ร้องใส่คลิปให้นี่
นั่นไม่อยากจะเขาเห็นมืดอยู่เด็ดไป หลอดบ่ออกเลยแล้ว
มันนั่นซื้อลอตเตอรี่ก็ยังถืออยู่เป็นเนาะ
ยายผัด
นั่นนี่ก็ถือคือกันมันบ่ทุ่ม
มากินอันนี้
แต่นี่ก็ซื้อคือกันมันว่านั่นนั่นบ่ตรง
มันจะต้มถือเหรอ
โอ้ยอัน
ถ้าบ่ถือหลายโดนแล้วเด้
อันถือเลขแต่แต่สมัยได้กินเนาะแม่แม่ป้าเหี่ยวเฮียถือเลขใหม่ๆก็คือความเพิ่นว่าถือที่แรกห้าร้อยกับสามร้อยแล้วดีใจหลาย
ยายเดือนเดียวจนถูกพุ่นเด้อ
ดีใจหลายซื้ออันถือเลขนั่น พ่อใหญ่เหลี่ยมก็โอ้ยสั่นเส้นอยู่เล่าก็เลย
โอ้ยบ่ว่าแล้ว เพิ่นถือดูบ่ทุกมื้อนี่ฮะ
บ่เคยถือเลข
ยายเหลี่ยม
พ่อใหญ่เหลี่ยม บ่ได้ถามแม่มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเออเพิ่นมักแปดกับห้า
น้องห้ามแต่พี่น้องเอ้ยการมานั่นนี่ผมมาได้กับมันผมมักเรียนจะให้รู้
ให้โลดเป็นชีวิตจิตใจ
เนี่ยผิดกฎหมายมามาดอก
ว่าคือนั่นให้โดดได้แฮงเสียง่ายก็เด็ก
เพิ่นมักแต่บักหอพี่น้องซื้อหอเพิ่นมักแฮง
อืม
พ่อใหญ่น้อยมักหอ
เนี่ยหัวมันยางจี
หอจังว่า
เพิ่นมักหลายอันนี้
ว่าไหนหอจังว่าได้ยาก
ได้ได้ยินนั่นได้นึงอัน อันก็เจ้าว่าอยู่อันนั่น คลิปนึงอันเว้าพ่อใหญ่ไปขายยาเท่านี้ก็สนใจอยู่
เนี่ย
เท่านึงขายยาต้มแหม
เนี่ย
ขายยาต้มมันอยู่ไสล่ะสิไปเอาที่เขาหนึ่งมามื้อรุ่นก็ไปอีหลี ไป ไปอัน เอาหมอยาอันพ่อใหญ่เจ้าเจ้ามียาดีอีหลีบ่ติอันไผว่าล่ะว่าซั่นโอ้ยซาไปนั่นแหล้วเออกะสิแม่นอยู่นั่นล่ะว่าซั่น
เออหมอยาดีดี
อันไสล่ะอยู่ไสล่ะว่าซั่นนั่นล่ะอยู่ข้างเฮียนนั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นเอามาปลูกไว้ บาดนี้
แม่
อัน เพิ่นก็ไปซื้อแล้วเอาเอามาแล้วก็มาต้มกิน ต้มกินแล้วก็กินแล้วก็ฟังเบิ่งเจ้าของ <laughs> ไปนอนกำของเจ้าของ <laughs> นอนกำของเจ้าของอยู่
คนลุกคนลงแล้วว่า
อันใกล้ละบ่น้อใกล้ละบ่น้อเมียก็เฮ็ดอีหยังอยู่เทิงเฮียนนั่นล่ะ เมียอันบาดนี้ เว้าแต่สู่เมียฟังอันแต่มื้ออันนั้นพุ่นล่ะบ่ทันไปเอายาเฒ่ามื้อนี้ข้อยได้ยาดีมาแล้วเด้อ
ยังเดียดเยี่ยมเฮีย
<laughs> ข้อยได้ยาดีมาแล้วเด้อเฒ่าว่าซั่น อัน
หาแนวกินพอ
เออบาดที่นี่อัน กันรออยู่โดนนานขึ้นหลายต้มกินสองเที่ยเนาะเที่ยที่สอง ห่วยมันคือบ่ติงกูไปต้ม <laughs> กูไปต้มกินอีกก็น่าว่าซั่นเฒ่าเฒ่าเฒ่าว่าเฒ่าผู้เมียว่าเฒ่าข่อยไป ข่อยไปเก็บอันนี้อยู่อัน
ไปแล้วเถอะ ลุกก็คือ
นี่เด้อสนบ้านนี่เด้อข่อยไปเอาอันนั้นข้าวเดียวว่าซั่น
อืม
บอกเมีย พอบอกผัว
ไป
<laughs>
ย่าง
ข่อยไปเอานี่ข้าวเดียวอยู่สวนบ้านนี่ไปเอาคานี่ก่อนว่าซั่น อย่าไปโดนเด้อเฒ่าว่าซั่น บ้านนี้เมียก็ไปถือหมู่คุยเด้ไปคุยแล้วก็เลยเพิ่น
อิ่ม
ที่เขายังยิ้มแก
ก็เลยเพิ่นบ้านนี้ผัวเลยว่า
ลูกผมใหม่
คำคำของเจ้าของกินแค่สองแล้วคำไปคำว่าเฮ้อคือคือละเนาะบาดนี้ใจตึกตักพร้อมว่าซั่น <laughs> ใจละ ใจตึกตักตึกตักมาฟังสิไปเอายาบ่ ตึกตักตึกตักขึ้น ตายตายอันเมียไม่เฒ่านี่อยู่ไสเนาะบาดที่นี่ว่าซั่นเอิ้นถามเฮียนไก่อันเห็นเมียข่อยบ่ <laughs> พ่อใหญ่ไปอักหัวอยู่เห็นเมียข่อยบ่บ่ ไม่หยังล่ะคือเป็นตาเฝ้าแถวว่าซั่น ไปไสเนาะอันกำหำยางอยู่อันดอกคง <laughs> ดอกคงตะลังแหม่ตายอันเห็นเอิ้นไปหลังคุณเห็นเมียข่อยบ่ว่าซั่น บ่อันแต่ว่ามันกลายไปหนีอยู่ได้หรอว่างันว่าซั่น แล่นนำไปอีก <laughs> บาดนี้เห็นเมียมาแต่สุนนั่นหลังคุณบาดนี้ อันเอาไปมาของเจ้าของลงตายหาอะไร <laughs> อีมาอี <laughs> ว่าจังได๋บ่ให้เมียอันบอกว่าไม่ไปไกลไปไกลมันก็บ่ฟัง <laughs> กิน กินกินหลายหม้อหลายมันก็ขึ้นแฮงซั่นเนาะเมียก็
หานี่
<coughs> เมียก็มาท่มบ่ทันเลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องอันบ่ทันก็บ่ได้ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่อั่นว่ามันก็เลยจบเท่านี้ล่ะ <laughs> บ่ใจหัวพ่อใหญ่น้อยบ่นั่งฟังเลยพุ่น
จิ้มแก้วอยู่นี่
จักนาทีแล้ว
แม่เนาะ
อืมบ่แม่นเนาะนั่น
จัง
เอ๊ะเดี๋ยวจากน้ำเบิ่งไปพูดตั้ง
กาเบิ่งนั่นแหม
โอ้ย
เอาบ่จักโอ้อันบ่
นาฬิกาก็บ่เบิ่งไว้ตะกี้
บ่ได้ว่าเจ้าไปเอายาก็เว้าเรื่องผู้อื่น
จะเบิ่ง มันบ่ออกไปที่ใส่ดอก
ข้อยว่าเรื่องผู้อื่นซั่นเดะเดี๋ยวนี้บ่ได้เว้าเรื่องเจ้าเด้
ด้วยบ่ว่าแล้ว
เจ้าก็แล้วแต่เจ้าสิเอาไปหาเอาแล้วอัน
วายไม่ได้เห็นหน้าเขามานี่กูเลยนายเลยเว้ย
เอาเจ้าว่าข้อยเว้าให้เจ้าเนาะ
เขาบอก เขาจะว่าเลี้ยงบ่ดีบ่ได้ว่าบ่ก็ <coughs> เลี้ยงกี่มันยังเลี้ยงกับไปคนมั่นผัวไปกรุงเทพเขาว่า
ไสเรื่องแม่หยัง
ผัวไปกรุงเทพซั่นเมียอยู่บ้านเมียไปคนมันรับจ้างนี่เด็กหน่อยเบิ่งคลิปอยู่ว่าซั่นเจ้าวัดดมมาเดียวว่าซั่นโอ้บ่อยกูกูเมียเถอะกูด้วยเบิ่งประจำมาซั่นขึ้นรถทัวร์มาเลยซั่นขึ้นรถตู้
ดมมันบ่
ของขึ้น
มาฮอดเออมาฮอดบ้านแล้วเมียไปรับจ้างคนมันอยู่ซั่นเมียจะอาบน้ำก่อนเลยกูจะอาบแม่งเขาว่าซั่นใส่เลยเลยมันขึ้นให้เลยห้าแกะว่าลุยใส่เมียเออมันจะเคยเห็นเขาจะกินแบบก็ตั้งบันดมมาเที่ยวใส่ว่าห้าอะไรกูที่ตายอะไรเขาจะลงไปโรงพยาบาล
โอ้ย
เมียแล้วว่าให้เอาพ้นไปก่อนให้ข่อยอาบน้ำก่อนมาสั่นแต่หมอหมออยู่โรงพยาบาลว่าเรามีโรคภูมิแพ้บ่ว่าซั่นเลยฉีดยังก็เขาแก้กับพ่ออยู่แล้วว่าซั่นพ่ออยู่แล้วล่ะ
อันนี่ล่ะพี่น้องถือ ถือเลขก็บ่หลายดอกแต่ว่ามันดีใจภูมิใจอัน
บ้านนี้เมียพยายามมาสั่นบัดเมียอาบน้ำแล้วเมียไปเห็นหน้าเมียบอกข้อเขาไปได้เท่าห้าอีก ว่าเห็นหน้าเมียบอกข้อไปนะคิดพ่อ
เป็นหยังจังหาก
ห้าโดนเบิ่นลุยเลยเมียไปคนมันรับจ้างไม่ไม่
สิตายอดบ่ได้มันก็เหม็นก็ขุยซะ
มันเหม็น
นั่นแล้วลุยเลยเสร็จ
ตัว
จักเหม็น
แล้วห้าเลยบัด
แน่จนหากมัน
ห้าก็ด้วยหมดเศร้าเสร็จแล้วเหม็นไหล
บ่มีดอกเนาะยังเหม็นจนหากตาย
นี่เบกีเพิ่นว่าหากตายหาก
โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นหาเว้าซื่อๆนี่ล่ะ
หากจนบ่มีอยู่ไม่
ก็ได้
เห็นนะ
ทนแล้วก็
ก็ได้ไปโรงพยาบาลมัน
ให้หมู่ไปโรงพยาบาลก่อน
จะ แม่ไป
เมียอาบน้ำก่อนค่อยไปกดเอาไปในหมู่ซั่นพอจะเมียอาบน้ำเมียเปิดประกอบไปได้เฒ่าเห็นหน้าเมีย
เปิดว่าแม่ไปได้ทาง
หมอว่าเออไข้ล่ะเพราะทุเลาเลยล่ะแต่พอ
ปาน ปานเขาเจ้าไปตัดอ้อยตัวนี้
พอจะเมียไปถามเลยเห็นหน้าเมียเลย
เอาหัวพานไปเด้อ
หากไม่ผมรู้เห็นหน้าเมีย
อีหยังก็
มันเป็นภูมิแพ้
อีหยังก็ไปตัดอ้อยไหม
ต้องให้เมียหนีสักคนเลยหมอว่า
ไปตัดอ้อยเขาเจ้าแกล้งกันอันบางอันนั้น
โอ้ย
เมียบ่ได้ไปนำมาผัวมาใหม่ๆไปแกล้งเขาไปนั่งเล่นนำผัวเขาแหมบ่หนีเป็นบาดที่นี่
เอ้ย หาแนวเว้า หาเว้าหวาไปตายปานบ่แม่นไปโรงพยาบาลแล้ว
สิตายห่าก็เท่าบ่หยุดแล้วก็เมียเราเอาเพิ่นไปโรงพยาบาลก่อนแน่หมอรถไปเพิ่นเลยเนาะ
มาบอกข้าเข้าไปแล้ว
ก็บอกว่าเป็นเนี่ยมันหักก็เท่าไหร่ก็ไปทั่วไปคอยอาบน้ำก่อนนั่น พอไปอาบน้ำแล้วก็ไปถามหมอหมอว่าเออไข้แล้วล่ะเงียบไปแล้วเท่าหักแล้วพอแต่เมียเมียไปถามดิเป็นไงอ่ะเท่าแล้วเห็นหนามด้วย เห็นจากเมียบอกกองว่าอ้าอีก
โอ้ย
เราพูดเมียเมียเอาเมียหนีไป
ถือเลขถือเลขเนาะพี่น้องลูกขึ้นฟ้อนผู้เดียวอือตึงอือตึงตื้อตึงอยู่บาทที่นี่เดี๋ยวไปโทรศัพท์ดับแล้วโอ้ย เลยบ่ได้อันนั่นคลิปนั่นคลิปที่ลงไปนั่นบ่บ่อันนั้นปานใดพี่น้อง มันมันบ่จบบ่ได้เบ้าฟังเลขอยู่กำลังเลขลาง ฟังเลขลางเลขลางบ่ได้กลับ ก็เลยมาฟังอันนั้น
ยาย เด็กเด็กอยู่
เอามันดีใจถือเลขเนาะเห็นบ่ซุ่มอันนั้นเข้าเจ้าฟ้อนกันกึบๆอยู่ถือ
แม่น แม่ แม่นว่าแล้วเพิ่น อะไรกัน คือน้ำหมด
เอาอัน อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ว่าสิซื้อน้ำ
อันอย่าลืมกดให้ยายเด้อหามันมีแนวมวนไปหนาอันใดบ่ม่วนกะกดไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องกันคือฮอดยายกะถ้าเบิ่งคลิปหน้าต่อไปพี่น้องหามันหัวมันได้ม่วนก็สิมี ยายกะคือกันนั่นล่ะคือฮอดพี่น้องคือกัน กันบ่ได้ลงคลิปนำพี่นำน้องก็บ่บ่ได้มีหมู่คุยพี่น้อง ก็
นะถ้าได้เป็นคนที่
ไปเลยว่า ที่คิดแต่แรกได้
ไอ้ รอบเดียว อยากไปใส่แล้วหลอกมาสองอันเลยผมเนี่ย
ใส่ละไปแล้วบ่
ขาเนี่ยมาสองขาเลยผมเคยใส่
ไปแล้วบ่
ปัจจุบันเอาขาหน้ามาขานี่กันมาเพราะเราลวกมันจะไปสองอันก็มาเลยเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเพิ่น ย่างย่างไม่ใช่ดูนะ
ยันแต่ได้ใส่ยันแต่ใส่รู้หลาย
บาลาพี่น้องได้ไหมหยัง อย่าลืมตาน้อยน้ำเด้อพี่น้องกดให้เราแน่
ครับบล่าบล่าไปใจละ นี่ก็พี่น้องทุกคนเลยพี่น้องละบล่าดอกเรากินไม่ดีพอกันนี่เราเยอะครับสวัสดีครับพี่โสมไม่ลาบเด้อ
อัน เดี๋ยวหารุ่นจังอันนั้นไม่เนาะพี่น้อง
ให้ โชคลาภแบ่งให้พ่อจะได้เนี่ยโอ้ตายตายตาย
โศกขอลาบ เดี๋ยวนี้อันยายหงกำลังดวงเฮงอยู่ถือสี่งวดซ้อนแล้วพี่น้อง
นะร้อยไปมือสี่ที่นี่กันเด้อเด้อว่า
เอาเท่านี้ล่ะสวัสดีจ้าอย่าลืมเด้อคิดฮอดคือเก่าซุ่มแช่ซุ่มนั่นมากกันคิดฮอดพี่น้องสวัสดีจ้า
เดี๋ยว มาเด้
แต่ผมขอผมบอกขอดอก